สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับกิ๋นลำ Channel อีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้มากินยำแซลมอนค่ะ ยำปลาส้มนั่นเองค่ะ ใส่ปลาร้านะคะทุกคน ผักนะคะ มีสลัดแล้วก็แตงกวาค่ะ มีต้นอ่อนทานตะวันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่สาหร่ายค่ะ สาหร่ายเป็นแผ่นนะคะ นี่ทุกคน สาหร่าย มีสลัดคอสนิดหน่อยค่ะทุกคน นี่ สลัดคอส ปลาแซลมอนสดๆ ค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่ๆ หนาๆ เลยค่ะทุกคน นี่ นี่ หั่นแบบหนาๆ ใหญ่ๆ เลยค่ะ ทุกคน จะให้ดู นี่ทุกคน ใหญ่มาก มาชิมคำแรกกันเลยค่ะ ซดน้ำก่อนนะคะ แซ่บ ทำเองค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ นัวๆ เลยค่ะทุกคน โคตรอร่อย เดี๋ยวลองกินกับสาหร่ายค่ะ อร่อยมากทุกคน ใส่หอมไปด้วย มะเขือเทศลูกเล็กค่ะ น้ำหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ ฉ่ำๆ เลยค่ะทุกคน นี่ อร่อยมาก ปลาร้านัวๆ เลยค่ะทุกคน ห่อผักค่ะ นี่ใส่น้ำเข้าไปฉ่ำๆ มะเขือเทศด้วย มะเขือเทศลูกเล็กแบบนี้อร่อยค่ะทุกคน น้ำโคตรนัว เกาหลี กินกับน้ำแบบนี้ฉ่ำๆ ค่ะทุกคน นี่ อร่อยมาก ลองชิมดูว่ามันจะเข้ากันไหม สรุปว่าเข้ากันมากค่ะทุกคน นี่ อร่อยมาก อร่อยมาก มะเขือเทศลูกเล็กค่ะ ต้องซดน้ำด้วยค่ะทุกคน คำโตๆ เลยค่ะ ซดน้ำตามค่ะทุกคน ม้วนเข้าไปในปากเลยค่ะ สาหร่ายค่ะทุกคน นี่ เลย อร่อยค่ะทุกคน อร่อยมาก ใส่น้ำไปด้วยฉ่ำๆ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แซ่บอีหลีค่ะทุกคนนี่ กินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่ให้เหลือเลย หมดค่ะ คำนี้ใหญ่มาก ใส่น้ำไปด้วยค่ะ ใส่น้ำฉ่ำๆ ค่ะทุกคน เนี่ย วาดให้เรียบค่ะ สุดท้ายค่ะ ทุกคนดูนี่ เกลี้ยงเลยค่ะ จัดการเรียบร้อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy.